จุนเหยากรุ๊ปเนี่ยเข้าซื้อกิจการของยุนดูออโตโมบิลอย่างไรก็ตามยุนดูออโตโมบิลเนี่ยเขายังบอกว่าจะสามารถรอดได้ในปี 2567 ได้หรือไม่นะครับก็ยังเป็นเครื่องหมายคำถามอยู่นะครับโอ้โหตรงนี้ก็ถือว่างงเลยสวัสดีครับกลับมาพบกับชัย S YouTube กันอีกแล้วนะครับวันนี้เนี่ยเราก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องรถมานำเสนอให้เพื่อนๆฟังกันอีกแล้วนะครับ ล่าสุดนะครับมีแบรนด์น้องใหม่ที่ประเทศจีนซึ่งเป็นรถ EV อีกแล้วนะครับแบรนด์นั้นก็ชื่อว่าจุนเยา JY Air นะครับผมซึ่งก็เป็นรถยนต์ไฟฟ้าจากประเทศจีนอีกแล้วนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยก็มีการเปิดตัวรถยนต์นำเข้า 100% นะครับจากประเทศจีนเข้ามานะครับก่อนที่ทางนี้เขาจะบอกว่าเขาจะเข้าร่วมโครงการ EV 3.5 พร้อมกับตั้งโรงงานในประเทศไทยอีกหนึ่งแบรนด์นะครับเรียกว่าทางด้านจุนเยา JY Air เนี่ยซึ่งมีสายการบินอยู่ในประเทศจีนด้วยนะครับก็จะมาลุยในประเทศไทยอีกหนึ่งแบรนด์นะครับราคาเริ่มต้นคร่าวๆของแบรนด์นี้เนี่ยเรียกว่า ค่อนข้างที่จะทำราคามาดีมากๆนะครับราคาอยู่ที่ประมาณ 759,000 บาทนะครับแล้วก็รุ่น JY Air Plus เนี่ยทำราคาอยู่ที่ประมาณ 869,000 บาทนะครับ ซึ่งจากราคาตรงนี้นะครับมองดูแล้วเนี่ยราคามันอาจจะมาชนกับเจ้า neta X ก็ได้นะครับแต่ว่าทางรูปร่างหน้าตาของตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เข้ามาอยู่ในกลุ่มของทางด้าน SUV คล้ายๆกับทางด้าน neta X นะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยจากราคาของรถ EV ที่เรียกว่าใกล้เคียงกับ neta X เนี่ยต้องทำตลาดลำบากขึ้นแน่นอนนะครับพร้อมกับทางจุนเยานะครับผมได้มีการที่จะรับประกันให้ลูกค้าเนี่ย8 ปีหรือว่า 150,000 กิโลกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีการรับประกันแบตเตอรี่ให้8 ปีหรือว่า 800,000 กิโลเมตรกันเลยทีเดียวนะครับโอ้โหตรงนี้เนี่ยก็ฟังคร่าวๆนี่ก็เหมือนจะว้าวนะฮะรับประกันอยู่ที่ 800,000 กิโลนะครับแต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยก็มีคนตั้งคำถามว่ามันก็มีอยู่บางยี่ห้อเช่น MG นะก็มีการรับประกันตลอดอายุการใช้งานอยู่แล้วนะครับเพียงแค่คุณเนี่ยเอารถไปเช็คระยะที่ศูนย์อยู่ตลอดเนี่ยแต่ว่าทางด้านแบรนด์นี้ก็เอาจุดเด่นทางด้านการรับประกัน8 ปีหรือว่า 800,000 กิโลเอาเข้ามานะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าต้องการเอามาโปรโมทหรือว่าเอาฮานะครับเพราะว่าใครมันจะไปวิ่ง 800,000 กิโลได้นะครับวิ่งปีละแสนกิโลเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นไปไม่ได้นะครับแต่ว่าก็มีอีกหนึ่งความคิดเห็นนะฮะเขาก็พูดคร่าวๆว่าบริษัทที่เป็นสตาร์ทอัพหรือว่าเข้ามาใหม่เหล่านี้เนี่ยคล้ายๆกับทางด้านจุนเยานะครับหรือว่าทางด้าน neta เนี่ยจะสามารถอยู่รอดได้หรือไม่นะครับเพราะว่าถ้าทุกคนทราบเนี่ยอย่างแบรนด์ neta เนี่ยตอนนี้ก็คือประสบปัญหาขาดทุนค่อนข้างหนักเลยนะฮะในประเทศจีนนะครับแต่ว่าเขาใช้ไทยเนี่ยเป็นแหล่งที่จะมาระบายสินค้าเพื่อให้เขาเนี่ยมีสภาพการเงินที่ดีขึ้นหรือว่าคล่องขึ้นนั่นเองนะครับเพราะว่าคู่แข่งในประเทศจีนมันล้นหลามมากๆเลยนะครับซึ่งมันก็มีบางเพจนะครับเขาก็ มีการกล่าวว่าการที่เจ้าจุนเยานะครับมีการรับประกันอยู่ถึง 800,000 กิโลเนี่ยในความเป็นจริงเนี่ยศูนย์บริการหรือว่าโรงงานเนี่ยจะสามารถอยู่ถึง 800,000 กิโลให้ลูกค้าได้หรือไม่นะครับอันนี้เขาก็เป็นการพูดขึ้นมาเฉยๆนะครับไม่ได้มีสาระสำคัญอะไรแต่ว่าก็เป็นการตั้งคำถามขึ้นมาอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยพอดีเราได้มีบทความหนึ่งในประเทศจีนนะครับซึ่งเราเห็นว่าอาจจะเกิดประโยชน์กับเพื่อนๆก็ได้นะครับก็เลยอยากจะมาเล่ามาแชร์ให้เพื่อนๆฟังกันนะครับบทความตรงนั้นเนี่ยมันมี headline อันนึงนะครับเขาบอกว่าหากคุณเนี่ยต้องการซื้อรถยนต์พลังงานใหม่หรือว่ารถยนต์ EV นะครับ โปรดกรุณารอสักครู่นะครับคลื่นแห่งการล้มละลายกำลังจะเกิดขึ้นนะครับโอ้โหตรงนี้ก็เป็นบทความเดือนประมาณมีนาคมปี 2567 ในประเทศจีนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นบทความคร่าวๆแล้วก็มีการพูดถึงเรื่องราวของเจ้าจุนเยาด้วยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมารวบรวมข้อมูลแล้วก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเป็นความรู้กันเฉยๆนะครับ สื่อนี้เขาก็บอกว่าล่าสุดสงครามราคาในประเทศจีนเนี่ยมันก็เกิดขึ้นมานานแล้วแล้วก็มีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเขาก็บอกว่าปัจจุบันเนี่ยบริษัทรถยนต์ไฟฟ้าส่วนใหญ่เนี่ยยกเว้นทางด้าน byd กับ Ideal นะครับส่วนใหญ่ก็จะตกอยู่ในภาวะขาดทุนซะส่วนใหญ่นะครับในประเทศจีนแล้วก็ทั่วโลกนะครับแต่ว่าก็ยังมีบางแบรนด์เนี่ยซึ่งสามารถอยู่ได้นะเช่นแบรนด์ย่อยอย่าง Deep Blue หรือว่า Zeekr หรือว่า Jihu นะครับหรือว่าทางด้าน Evita นะครับหรือว่าเว่ยไหลซึ่งแบรนด์ย่อยเหล่านี้เนี่ยก็อาจจะยังอยู่ได้อยู่ในความต้องการของลูกค้าเนี่ยที่แยกกันออกไปนะครับบทความนี้เขายังบอกมานะครับว่าทำไมคุณถึงจะต้องเลือกแบรนด์เล็กๆหรือว่าแบรนด์ย่อยด้วยในเมื่อบริษัทรถยนต์แบบดั้งเดิมเหล่านี้พูดถึงทางด้าน byd นะครับบริษัทใหญ่เนี่ยบริษัทดั้งเดิมเหล่านี้เนี่ยมีรากฐานที่ลึกกว่านะครับแล้วก็มีกระแสเงินสดที่เรียกว่าแข็งแกร่งนะครับแม้ว่าแบรนด์ย่อยเนี่ยจะล่มสลายนะครับแต่ว่าบริษัทแม่ก็ยังคงอยู่ตรงนั้นนะครับและอย่างน้อยการบำรุงรักษารถเนี่ยก็ยังไม่มีปัญหาเกิดขึ้นนะครับเขาบอกว่ายกตัวอย่างเช่นเกาเหอออโตโมบิลนะครับแบรนด์นี้เนี่ยซึ่งเป็นที่รู้จักในนามรถยนต์ไฟฟ้า 100% ที่หรูหรานะครับเข้าสู่ภาวะยุติการผลิตและการผลิตเมื่อต้นปีนะครับเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์มีข่าวว่าเกาเหอออโตโมบิลเนี่ยจะหยุดการผลิตเป็นเวลา 6 เดือนจากนั้นร้านค้าบางแห่งก็ปิดตัวลงนะครับพนักงานภายนอกก็ถูกเลิกจ้างและค่าจ้างของพนักงานประจำก็ถูกระงับนอกจากนี้นะครับเกาเหอออโต้เนี่ยสถานการณ์ปัจจุบันนะครับของยุนดูออโต้ก็ยังเป็นที่น่ากังวลอีกด้วยนะครับในปี 2561 ยุนดูออโต้เนี่ยมียอดขายเกือบ 10,000 คันด้วยรถ SUV ไฟฟ้าขนาดเล็กรองจาก Neo นะครับในรายการส่งกำลังใหม่อย่างไรก็ตามยุนดูขายรถยนต์ได้เพียง 1,566 คันในปี 2562 นะครับ จุนเหยากรุ๊ปเนี่ยก็เข้ามาซื้อกิจการนะครับ จุนเหยากรุ๊ปเนี่ยก็คือแบรนด์ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันก่อนนะครับ เขาบอกว่า จุนเหยากรุ๊ปเนี่ยเข้าซื้อกิจการของยุนดูออโตโมบิล อย่างไรก็ตามยุนดูออโตโมบิลเนี่ยเขายังบอกว่าจะสามารถรอดได้ในปี 2567 ได้หรือไม่นะครับ ก็ยังเป็นเครื่องหมายคำถามอยู่นะครับ โอ้โห ตรงนี้ก็ถือว่างงเลยนะครับสำหรับเจ้ายุนดูออโตโมบิลนะครับ ซึ่งถูกซื้อกิจการมาต่อจากเจ้าจุนเยากรุ๊ปนะครับผมก็เขาบอกว่ายังเป็นคำถามว่ายุนดูออโตโมบิลซึ่งถูกซื้อต่อมาเนี่ยจะสามารถรอดได้หรือไม่นะครับ ซึ่งในสื่อนี้เขาก็ย้ำมานะครับว่าถ้าไม่ใช่แบรนด์ใหญ่ขนาด byd เนี่ยก็ถือว่ามีความเสี่ยงทั้งนั้นเลยนะครับ ซึ่งผลประกอบการนะครับ ถ้าเกิดเราจะมาดูคร่าวๆของบริษัทอื่นในประเทศจีนนะครับ ที่เรียกว่าเป็นตลาดที่แข่งขันกันสูงมากๆเลยนะครับ อย่างยกตัวอย่างเช่น อย่าง NIO นะครับเขาได้รายงานการเงินทั้งปีประมาณปี 2023 นะครับ โดยในปี 2023 เนี่ย NIO เนี่ยมีรายได้ 55.618 พันล้านหยวนนะครับ เขาบอกว่าคิดเป็นอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยลดลง 4.9% เมื่อเทียบเป็นรายปีนะครับ เรียกว่าเมื่อเทียบเป็นรายปี NIO ก็ยังลดลงนะครับ และผลขาดทุนเนี่ยของ NIO ก็ขยายตัวเพิ่มขึ้นถึง 43.5% เลยนะครับ หรือว่าเป็นเงินถึง 20.72 พันล้านหยวนนะครับใน 6 ปีนะครับ NIO เนี่ยขาดทุนถึง 86 พันล้านหยวนนะครับ เรียกว่าโอ้โห เยอะมากๆเลยนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยค่ายรถยนต์ที่ชื่อว่าเว่ยไหลนะฮะก็ได้ประกาศว่าจะเลิกจ้างพนักงาน 10% นะครับ โดยมีพนักงานประมาณ 3,000 คนออกจากงานนะครับ คราวนี้เรามาดู XPeng กันบ้างนะครับ XPeng เนี่ยเขาบอกว่าในไตรมาสแรกของปี 2566 เนี่ย XPeng Motor มีรายได้ 17.626 พันล้านหยวนนะครับ ลดลง 18.83% เมื่อเทียบเป็นรายปีนะครับ โอ้โห ขนาด XPeng เนี่ยเรียกว่าค่อนข้างมีชื่อเสียงนะครับ ได้รับฉายาว่าเป็นเทสลาของประเทศจีนนะครับ เขาบอกว่ามีกำไรสุทธิเนี่ยขาดทุนเหมือนกันนะฮะ 9.028 พันล้านหยวน ลดลงอีก 33.20% นะครับ เมื่อเทียบเป็นรายปีนะครับ แล้วก็สถานการณ์ขาดทุนโดยรวมของ XPeng นะฮะก็มากถึง 34.818 พันล้านหยวนนะครับ ในช่วง 6 ปีที่ผ่านมาของ XPeng Motor นะครับ แต่เขาบอกว่ามีการส่งมอบรถยนต์ทั้งหมดเพียง 141,600 คันในปี 2566 คิดเป็นอัตราความสำเร็จตามเป้าหมายอยู่ที่มากกว่า 70% นะครับ ยอดขายในช่วง 2 เดือนแรกของปีนี้เนี่ยมีเพียง 12,795 คันนะครับ เรียกว่า XPeng เนี่ยก็ถือว่ายังไม่ได้ประสบความสำเร็จมากนักนะครับ เมื่อเทียบกับ byd นะครับ แล้วสื่อนี้เขายังกล่าวบอกว่าทางด้านเนจานะครับออโตโมบิลก็เรียกว่ากระอักเลือดไปตามๆกันนะฮะเนจาเนี่ยถูกระงับมานานมากกว่าครึ่งเดือนของโรงงานในหนานหนิงนะครับ ในขณะที่โรงงานของทงเซียงยังคงเปิดดำเนินการตามปกติเพื่อเป็นการตอบสนองให้กับเนจาออโตโมบิลนะครับตอบว่าโรงงานที่หนานหนิงเป็นฐานการส่งออกรวมถึงส่งออกเป็นชิ้นส่วน KD จำนวน 50,000 ถึง 60,000 ชุดในปีนี้นะครับสื่อนี้เขายังกล่าวต่อนะครับว่าไม่ว่าข่าวการยุติการผลิตจะเป็นจริงหรือไม่นะครับแต่ว่าสถานการณ์ปัจจุบันของเนจาออโต้ก็ถือว่าไม่ดีนะครับกำไรสุทธิเนี่ยก็ขาดทุนแบบระเนระนาดเลยนะครับติดลบ 1.321 พันล้านหยวนนะครับแล้วก็มีการติดลบ 2.908 พันล้านหยวนตามด้วยลบ 6.919 พันล้านหยวนตามลำดับนะครับเรียกว่าการขาดทุนเนี่ยสะสมแบบเยอะมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะหลังๆเนี่ยขาดทุนรวมถึงลบ 6.919 พันล้านหยวนเลยนะครับ แต่ว่าก็มีบางบริษัทนะครับนอกจาก byd บริษัทนั้นเนี่ยที่ถือว่ายังทำกำไรได้ดีในประเทศจีนก็คือได้แก่ Li Auto นะครับเป็นผู้ผลิตรถยนต์รายใหม่ที่สามารถทำกำไรได้เพียงรายเดียวนะครับนอกจาก byd นะครับ Li Auto เนี่ยรายงานทางการเงินให้เห็นว่ารายรับในปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ 123 พันล้านหยวนนะครับโดยมีรายได้เฉลี่ยต่อวันเกิน 30 ล้านหยวนนะครับถือว่าประสบความสำเร็จนะฮะสำหรับ Li Auto ก็ถือว่าค่ายรถยนต์ที่ประสบความสำเร็จในประเทศจีนเนี่ยก็มีทางด้าน byd กับ Li Auto เท่านั้นนะครับที่พอที่จะทำกำไรได้นะครับนอกนั้นค่ายอื่นๆในประเทศจีนเนี่ยในเบื้องหน้าก็เหมือนว่ามันจะดูดีกันนะครับแต่ว่าเบื้องหลังเนี่ยก็เรียกว่าขาดทุนไปตามๆกันเนื่องจากการแข่งขันในประเทศจีนมันสูงมากๆเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ในประเทศจีนเริ่มที่จะใช้กลยุทธ์คล้ายๆกับเนจาออโต้นะครับหรือว่าในบ้านเราที่เรียกว่า neta นะครับก็คือการที่ส่งรถนะฮะส่งออกมาในแถบตะวันออกเฉียงใต้ในบ้านเรานะครับเช่นพวกฟิลิปปินส์นะฮะมาเลเซียหรือว่าในประเทศไทยนั่นเอง วันนี้เนี่ยสรุปมาประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของสตาร์ทอัพแล้วก็ค่ายรถยนต์อื่นๆในประเทศจีนนะครับโดยเฉพาะอย่างที่เราเนี่ยเล่าให้ฟังในตอนแรกนะครับว่าจุนเยากรุ๊ปเนี่ยที่เข้าซื้อยุนดูออโตโมบิลนะครับเรียกว่าสถานการณ์นี่ก็ถือว่ายังไม่ค่อยแน่นอนมากนะครับโดยสื่อนี้เขาทิ้งท้ายว่าทางด้านหยุนดูออโตโมบิลเนี่ยก็เรียกว่ายังมีความเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะฮะแล้วเขาก็ให้คำถามทิ้งไว้ว่าหยุนดูเนี่ยจะสามารถรอดอยู่ในปี 2567 ได้หรือไม่นะครับก็ยังเป็นประโยคคำถามนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเขาเริ่มที่จะมาทำตลาดในบ้านเราไม่แน่ใจว่าเห็นทางด้าน neta นะครับซึ่งเป็นแบรนด์รถยนต์ที่เรียกว่าตอนนี้กำลังขายดีกับ Neta X นะฮะทำตลาดได้ดีพอสมควรนะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยปัญหาก็เรียกว่าเยอะตามมาเหมือนกันนะครับถึงแม้ทางด้านจุนเยานะครับกรุ๊ปเนี่ยเขาจะมีการทำผลกำไรในสายการบินของเขาเนี่ยถือว่าพอใช้ได้อยู่นะครับแต่ว่าในบรรดาสายการบินอื่นๆเนี่ยในประเทศจีนก็เรียกว่ามีการขาดทุนกันพอสมควรนะฮะซึ่งมองภาพรวมแล้วนะครับทางด้านจุนเยาแอร์ไลน์เนี่ยก็ยังถือว่าทำกำไรได้ดีเกี่ยวกับเรื่องสายการบินนะครับแต่ว่าเราเนี่ยได้ไปสืบหาข้อมูลของสายการบินในประเทศจีนนะครับเรียกว่าขาดทุนกันเยอะเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะ การดำเนินงานของ Air China นะครับเรียกว่ามีการขาดทุนสุทธิถึงติดลบ 2.782 พันล้านหยวนนะครับแล้วก็รวมถึง China Eastern Airlines นะครับในช่วงครึ่งปีแรกนั้นนะครับมีกำไรสุทธิติดลบอยู่ที่ 2.768 พันล้านหยวนด้วยกันนะครับเรียกว่าก็ยังวางใจไม่ได้นะครับสำหรับเรื่องสายการบินในประเทศจีนก็เรียกว่ามีการแข่งขันไม่แพ้กับเรื่องราวเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้าเหมือนกันนะครับถ้าวันดีคืนดีเนี่ยทางด้านจุนเยาเนี่ยเอาสายการบินอาจจะมา support เกี่ยวกับรถยนต์ไม่ได้แล้วก็ตรงนี้ก็เรียกว่าน่าลำบากใจเหมือนกันนะครับ วันนี้เราก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างว่าจุนเยาเนี่ยจะสามารถมาดำเนินธุรกิจในประเทศไทยแล้วก็จะสามารถทำกำไรได้เหมือน neta ได้หรือไม่นะครับกับการทำการตลาดที่เรียกว่ารับประกันแบตเตอรี่ให้ถึง 800,000 กิโลนะครับเรียกว่าโดนใจใครหลายคนเหมือนกันนะครับแล้วก็ออกตัวมาก่อนว่าตัวเองเนี่ยทำสายการบินนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าจะเอามาช่วยได้มากแล้วน้อยแค่ไหนนะครับขนาดค่ายรถยนต์ใหญ่ๆอย่าง XPeng หรือว่า NIO ยังขาดทุนแล้วก็บาดเจ็บไปตามๆกันเลยนะครับวันนี้เราก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเราก็จะมีเรื่องราวมานำเสนอให้เพื่อนๆใหม่นะครับเกี่ยวกับยานยนต์รถไฟฟ้าไฮบริด HEV นะครับวันนี้เราฝากไว้ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ